เด็กดื้อเนาะ เออ เอา ไปไหนล่ะ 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 อะไรล่ะ ลูกกอก ฮะ ไปไหนล่ะเธอ มานี่มา ไอ้วายลายมา เอา นู่นก็ไปฉาไอ้มันขาดก็แหละ ปกติก็มันไม่ค่อยนั่นอยู่แล้ว ไปฉามันแล้ว พอเริ่มกัดเป็นก็เริ่มเวลาบรรเลงไงล่ะเลย ชงนมให้กินกับไอ้นั่นค่ะ นมแพะกับไอ้ อ้อยไปซื้อ ไอ้เขาเรียกอะไรนะ ข้าวหอมมะลิท่อนที่ไว้สำหรับทำโจ๊กอะค่ะ ไปซื้อมาแล้วก็เอามาซาวน้ำ ใส่กระชอนตากให้แห้งให้ดี แล้วก็เอามาบด บดให้เป็นเหมือนกับข้าวคั่วค่ะ แล้วก็ใส่ซัปเปอร์แวร์ไว้ พอจะให้พวกเขากิน อ้อยก็ตั้งน้ำให้เดือด แล้วก็เอาข้าวลงไปคน คน คน พอข้าวพองสุกดีก็มาตั้งให้เย็นสักหน่อย ก็ใส่นมแพะลงไป แต่นี่ลองว่าไม่ใส่อาหารเปียกดูนะคะ ปรากฏว่าไม่ค่อยปลื้ม ต้องผสมเปียกลงไปด้วย ช่วงนี้อ้อยก็หัดให้กินข้าวนะคะ แต่ว่าให้เป็นข้าวแบบข้าวโจ๊กนี่ก่อน เพราะว่ากลัวว่าถ้าให้กินข้าวสวยทีเดียวก็เดี๋ยวเป็นนู่นเป็นนี่ขึ้นมาอีก หมายถึงว่าปวดท้องอีกอะไรอีก งั้นเดี๋ยวอีได้สักเรื่องราว ก็เลยไม่ไอ้นั้นก่อนค่ะ ไม่ให้กินข้าวเป็นเม็ดก่อน ส่วนเด็กในวัดนั้น เมื่อวานนี้อ้อยหุงข้าวแบบให้มันเป็นข้าวเปียกๆ หน่อยนะคะ แล้วก็ผสมอาหารเปียก แล้วก็นมแพะให้กิน กินกันบุบบับบุบบับ ก็โอเค นั่นแหละ แล่มันแล่มันตาแล่มันตานั้น กลองกันไหมเอ้ย ตามสภาพจริงๆ เลยนี่ มึงขาบไปไหนดิ มึงขาบ มันขาบไปไหน หืม เอาไปไหน พันพรือ อีหอบผ้าตามใคร หรือว่าอีหนีออกจากบ้าน บอกนะไม่ต้องหนี เดี๋ยวพาไปส่งวัดเอง <laughs> กินเร็วลูก กินเร็ว ตอนนี้สิ่งที่อ้อยอยากจะได้ก็คือนมแพะนะคะ แล้วก็อาหารเปียกของน้องหมาค่ะ เพราะว่าจะได้เอามาไว้ผสมในนมในข้าวให้พวกเด็กๆ กินนะคะ คือจะหัดให้กินข้าวและมันจะได้ประหยัดเรื่องนม ตอนนี้ทั้งเด็กในวัดหกกุมาร แล้วก็เด็กในบ้านนี้สี่กุมาร ต้องใช้นมแพะวันละสี่กระป๋องนะคะ มื้อเช้า มื้อเย็น เผลอๆ บางทีมันจะกินขวดต้องเป็นห้า เด็กในบ้านด้วยไง มันก็ยิ่งเปลือง อ้อยก็เลยว่า เดี๋ยวอีกสักเดือนเนี่ย ก็จะให้มันหย่านมและให้มันกินข้าว ให้มันกินข้าวให้ชับก่อน แล้วก็ค่อยหย่านมมัน ตอนนี้จะหย่าก็แบบสงสารนะ เพื่อนยังเล็กเกินอะ เดี๋ยวมันอีนั่นซะละ เขาเรียกว่ามันจะอะไร มันจะแคระ มันจะแกรนนะคะ ถ้าภาษาใต้เขาจะเรียกมันจะหยอดนม เขาเรียกว่ามันหยอดนม ก็คือมันไม่โตอะค่ะ มันแกรนนะ เอ็นดูมันละก็เลยให้มันกินไปก่อน อ้อยก็เลยอยากได้นมแพะกับอาหารเปียกอะค่ะ แล้วก็ ขอความ อนุเคราะห์ในเรื่องนี้ด้วยนะคะ อีกสักเดือนนี่ก็คงจะโอเคแล้วแหละ ดูมันวันวันหนึ่งนี่วันวันพันกว่าเรื่องนี่ แล้วมันเริ่มโตแล้วไง มันก็เริ่มฉี่เริ่มนู่นนี่นั่นหลังบ้านนี่ เอ้ย ตามเก็บตามไอ้นั้นกัน ไปจะครบเดี๋ยวอะไรมัวจะเม็ดนี่ เอ๊ะ ทำไม ไอ้หมีซัว เอาเล่นกับน้อง หมีซัวหน้าตาไม่ค่อยจะเอาใครหรอกหมีซัวนั้น ไอ้ แกงส้มอ่ะเดี๋ยวก็จะได้บ้านแล้วจะมีคนเอานะคะแกงส้มจะมีคนเอาไปเลี้ยง เพราะเด็กกลุ่มนี้เขาน่ารักไง ไม่ <laughs> เอ้ย ขอนมแพะกับอาหารเปียกให้หนูด้วยนะคะ ให้ลูกกอกด้วยนะคะ <laughs> มึงไง มีซัวตัวเท้ากันจ้ะหืม